ว้าว เรื่องหาอยู่หากินนี่ หากินบ่เก่งเด้พี่น้อง แต่ว่าหากินหมาน <laughs> ก็คิดว่าหมานอยู่นะคะ มายามใดก็ได้ยามนั้นเด้ล่ะ จั่งมื้อนี้คือกันค่ะ ย่างแป๊บเดียวประมาณ 30 นาทีพี่น้อง ย่างพ้อเอา พ้อเอาล่ะ ฉันก็มัน ฉันก็ห้าว บ่ว่าผู้ใดสิชวนมา มีรถบ่มีรถ แม่นแท้แม่นปั่นจักรยานมา ฉันก็บ่ค้านนะคะ เพราะว่าป่าก็อยู่หัวตีนบ้านนี่ค่ะ หากินง่ายคัก ก็ถือว่าเป็นการโชคดีที่ย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ ที่เฮือนอยู่ใกล้ป่า โชคดีบ่พี่น้อง <laughs> เพราะว่ากิจกรรมเก็บเห็ดนี่ก็เป็นกิจกรรมที่คลายเครียดคลายเหงาให้เรไรได้นะคะ ในการที่ย้ายมาอยู่ต่างแดนค่ะ
ดอกนี้งามบ่จ้า ดอกใหญ่พร้อมนะคะ ดอกใหญ่มาก อยู่ใต้ก้อนหินก็เกิดนะคะ เลิศมาก อยู่ใต้ก้อนหินนั่นก็เกิดกันอย่าง นี่แหละค่ะ โอ้ย เป็นไงเนาะคะ เอายังไงล่ะคะ ขออนุญาตก่อน ตั้งกล้องก่อน
นี่แหละค่ะ ผลงานในมื้อนี้ มาแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแน่ล่ะ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ นี่แหละค่ะ กิจกรรมคลายเหงา <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง คืออะไรคะ ผู้ใดวะเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด